รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอเดเมนชั่นจำกัด
สนับสนุนโดยโอวัลติน
ยิ้มหล่อๆสิคะไม่หล่อเลยยิ้มแบบนั้นน่ะ
ขอโทษเดี๋ยวเอาใหม่นะจ๊ะที่รัก1 2 3
ปากเบี้ยวแล้วค่ะ
พี่มิก
อะไรจ๊ะ
ทำอะไรอยู่ยายคนนี้เป็นใคร
ถ่ายรูปไง
ใครคะทำไมพี่ต้องพาเขามาที่นี่คะ
ฟังนะฉันเป็นเมียเขา
อุ้ย
เธอเป็นใครเนี่ย
นั่นไง
จะมาทำตัวดำเหมือนฉันทำไมเนี่ยฮะ
โอ้โหเอาเข้าไป
ทำไมนิสัยแบบนี้
นั่น
พี่เป็นเมียเขาเหรอคะ
ใช่
พี่ชอบผู้ชายแบบนี้เหรอคะ
ทำไม
เขาดูไม่หล่อเลยนะคะ
เราอะไปชอบ
จำหนูเล็กไม่ได้หรือยังไง
ไม่นี่เดือน
พี่อย่ามาจับตัวหนูสิคะ
นี่
นั่นเอาว่า
ถ้าเมื่อกี้ยืนอยู่คนขาวฉันจะไม่ว่าเลย
ทำไมคะ
เธอดำเหมือนฉันไงมันชอบคนดำอะ
ไม่ได้เลยไม่ได้ เอางี้
ใช่
งั้นสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลย
หนูเล็กกะกะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนูเล็กกากาตลกหมื่นล้านครับผมคนรักไป้ร้อย
โอ
แต่ว่าคนเกลียด
ที่เหลือทั้งโลกครับผม
โอ้ยบ้า
หนูเล็กก่อนบ่ายหรืออีกชื่อที่ทุกคนคุ้นหูเป็นอย่างดีหนูเล็กกากาค่ะตลกหญิงมากความสามารถอีกหนึ่งคนของเมืองไทยที่ประสบความสำเร็จมากๆในเส้นทางการเป็นตลกนอกจากความสามารถในการเป็นตลกแล้วนะคะฝีไม้ลายมือในเรื่องของการแสดงของเธอก็ไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะ
นี่เลยงั้นเราต้องมาเข้าคำถามแรกทุกคนอยากจะรู้มากก่อนที่จะมาเป็นหนูเล็กก่อนบ่ายคลายเครียดหรือหนูเล็กกากาเนี่ย
เอาเรานั่งคุย
ค่ะ
มาได้ยังไงเนี่ยก่อนจะมาถึงนี่
นั่งรถมา
ขอบคุณมากแล้วก็กลับบ้านไปเลยไป
<laughs> นี่บ้านหนู
อ๋อเหรอลืม
หนูประกวดเข้ามาโครงการค้นคว้าหาดาวตลกของอาเป็ดเชิญยิ้ม
แล้วหลังจากนั้นอีกแป๊บหนึ่งอ่ะเขาก็แบบดังขึ้นมาเขาก็อยู่ก่อนบ่ายเขาก็
มีของ
มีของแล้วคือวันนั้นเรา
เล่นละค ร โอ้ไม่ใช่อย่างนี้ลูกไอ้แน่มันไส้เดี๋ยว
อ๋อคนละของ
ไอ้ที่เราโชว์ชนะนี่คือเป็นประการประกวดตลกเหรอเราเล่นตลกเก่งตั้งแต่เด็กหรือไง
ไม่มีนมมาตุด
ไม่ได้ตลกค่ะคือตอนนั้นที่คัดมาเนี่ยเขาเอาคนที่มี character
แล้วเราใช้อะไรประกวด
เขาบอกว่าให้หนูเนี่ยแสดงความสามารถที่เป็นภาคของตัวเองรำมโนรา
ใช่ แล้วรำสวยหรือรำแบบตลก
พี่แจก
รำไม่ได้เลยค่ะ
ว้าย
ร้องไม่เป็นด้วย
ไหนโชว์หน่อยสิ
เอาสักนิดนึง
ว้าวพี่น้อง น้องเนงน้องเนง
น้
น้องเนงน้องแกะน้องเนงน้องอ๋อเธอฉันว่าเธอ
องเนง
แบบนี้
ผ่านท่านี้แหละ
อ๋อ
ได้แล้วก็10 นิ้วพระนมแมวแล้วบังคมไว้ทั้งยิ่งชายที่เรียงรายข้างหน้าแม่นะแม่นะ
เออ โอ้ตายแล้ว
อย่างนี้เลย อ๋อเข้ารอบเพราะตรงนี้ว่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแต่ตลกนะคุณนะเขาเล่นละครเล่นเป็นตอนแรกอาจจะเริ่มเป็นเป็นคนใช้ก่อนนะคะเป็นตลกบ้างอะไรบ้าง
ครับ ครับ
มาแต่เป็นนางเอก
เดี๋ยวนะคะนางเอกเรื่องอะไรคะ
เอาที่เขาเล่นกับเราไงกวนคันทองเธอเป็นนางเอกนะ
ที่เป็นสี่คู่
อ่ะ
โอ้นั่นหนูเป็นนางเอกเหรอ
เอาแล้วเรื่อง
โอ้ ยังไม่รู้เรื่องเลย
นางเอกคู่ที่สี่ไงหนึ่งในนางเอก
ไม่เราจะบอกว่าเขาทำงานมา7 ปีนะแล้วก็มีหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้หนูเล็กเขาดังแล้ว
เออ
เขาลืมเราแล้ว
อ๋อ
เขาจำเราไม่ได้แล้ว
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เราก็เห็นเอ้ย
พี่เป็นใครอ่ะ
เนี่ย
นี่ไงเป็นคนอย่างนี้ไงเราแต่เราเจอเขากี่ทีเขาเหมือนเดิมนะ
นี่ไง
หนูว่าเขามองหนูผิดเพราะว่าเมื่อก่อนหนูเริ่มจากที่ไม่มีอะไรเลยแล้วอยู่ๆก็มี
อ่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาคิดว่าเราแบบเวอร์อาจจะเป็นเพราะว่าเราแป๊บเดียวเราขับรถแป๊บเดียวเราซื้อบ้านอะไรเงี้ยก็เหมือนว่า
อ๋ออ้าวมันก็เป็นสิทธิ์ของเรา
มันก็เป็นปัจจัยสี่ปัจจัยห้าที่เราจะต้อง
เอ อ
กลายเป็นว่าเราเวอร์วัวลืม
ใช้ทุกวันนี้
โ
ตีนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่เรายืนยันเนอะอาเบนเท่าที่เรารู้จักกันมาไม่เคยเลย
หแต่เอาจริงๆ ไม่เคยเจอที่เห็นทำงานมาหลายปีเนาะเขาเหนื่อยนะคนเนี้ย
ครับ อ๋อ
เนาะแล้วก็กว่าจะมีบ้านหลังนี้ได้เรียกว่าเป็นบ้านแห่งความภาคภูมิใจ
ก็คือเงินทุกบาทตั้งแต่ที่เริ่มทำมาค่ะพี่หนูไม่เคยใช้เลย
อ่ะ
คือได้มาปุ๊บเก็บได้มาปุ๊บเก็บแล้วก็
เก็บ อืม
อ๋อ
เหมือน
เฉพาะของจำเป็นที่จะซื้อ
ผู้ใหญ่ ให้โอกาสไปออกรายการนู้นรายการนี้อันเนี้ยเอาไว้ใช้ค่ะแต่ว่าเหมือนละครหรืออะไรเราเก็บเอาไว้
อืม
เงินก้อนเก็บหมด
เงินก้อนใช่ค่ะ
โอ้ยดีจังบ้านหลังนี้ใครเลือก
คือ บ้านหลังนี้พ่อกับแม่เลือก
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยพุ่มจะขนลุกดูดิ
อืม
พ่อกับแม่เลือกเองเลยหนูจะให้เขาไปหนูจะไปซื้ออีกหมู่บ้านหนึ่งเขาบอกไม่เอาเขาจะเอาหลังนี้มัน
จริงอะ เออ
เอาหลังนี้
ดูไว้ modern ดีเขาบอก
modern ดีใครเป็นคนวางแผนเรื่องการเงินให้กับเรา
เรื่องการเงินจริงๆแล้วจะบอกว่าแฟนค่ะ
แฟน
ค่ะเขาวางแผนชีวิตให้หนูหมดเลย
อืม
อืม
ว่าหนูควรจะทำอะไรควรจะใช้อะไรจะซื้ออะไรก็ต้องถามเขา
โอ้ดี
เออดี
ถ้าหากว่าเขาบอกว่าซื้อได้แสดงว่าเขาคิดแล้ว
อืมนี่ไง
เรื่องคุณเยอะนะช่วงหน้าเอาไว้คุยเพราะว่าเรื่องชีวิตเขาเยอะมาก
แต่ตอนนี้พี่มีของมามอบให้ด้วยรับไปเลยนะครับผลิตภัณฑ์จากโอวัลตินมอบให้หนูเล็กด้วยครับ
ขอบพระคุณมากช่วงหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องของชีวิตหนูเล็กเพราะต้องบอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ง่ายจริงๆเนาะ
ครับ เออ ถูกต้อง ไหนจะสอนอะไรครับวันนี้
หนูจะสอนให้พี่พูดกากาวลีเด็ดของหนู
อ่ะ
ไม่น่ารักเลยนะกากะ
น่ารักเลยนะกากา
หน้าไม่ได้ ไม่ได้เอาพี่บอก
อะไร
พี่มีค่ะ
พี่เมกอะ
ไม่น่ารักเลยไม่น่ารัก
สนับสนุนโดยฟูจิโกะ
ดีอ่ะน่ารัก
อ๋อนี่ไงคุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับโอ
อ้าว ทำไมนั่งนิ่งกันล่ะคะ
ะ
อ๋อ
เปิดตัว
พ่อแม่ใช้ชีวิตเหมือนเดิมคือตอนอยู่ที่ต่างจังหวัดก็นั่งจิบชาเป็นเอิร์ลเกรย์แล้วก็กินมากะลองนะครับผม
นี่ โอ้โห ไม่ใช่
เออยัง
เอามาให้เขากินวันนี้เฉย
อะไรเหมือนเดิมอ๋อคือปกติอยู่ที่นู่น
ที่นู่นกินขนมด้วง
ขนมด้วง
นี่มานี่ก็กินแบบนี้มันหน้าคล้ายๆกัน
อ๋อ ครับผม
ใช่
แม่ขาไหนๆวันนี้มาเนาะถามเรื่องเลี้ยงลูกของแม่หน่อยปกติตอนเด็กๆอะค่ะคนนี้เลี้ยงยากไหมคะ
เลี้ยงง่ายค่ะ
เลี้ยงง่ายแล้วเขาตลกอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยป่ะคะ
ตั้งเด็กๆค่ะ
ตอนเด็กๆนี่คือเราได้มาจากไหนเนี่ยความตลกนะ
ชอบแกล้ง จริงๆแล้วตอนเด็กๆหนูไม่ได้ตลกมากแต่แค่พอเขาเปิดเพลงหนูจะเต้นแล้วเขาก็ดูว่าหนูตลกอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ คึก
อ๋อ
พ่อ
ครับพ่อพูด
หายใจอยู่หรือเปล่าดูดิ
เออหายใจ
เฮ้ย
โอ้ยหายใจ
อืมอ๋อยังหายใจอยู่ครับผม
นั่งนี่
แม่เลี้ยงมายังไงคะดุเขาไหมคะตีไหมเคยตีไหม
ไม่เคยตีค่ะ
ไม่เคยตีพ่อเคยตีไหมคะ
พ่อ
ไม่เตียวไม่เตียว
ไม่เคยโดนตีเลยค่ะเคยโดนพ่อเขกหัวอย่างเงี้ย
อ๋อทำอะไร
แต่ไม่เคยตี
ไม่ตี
ส่วนมากก็จะเขกคนอื่นเขกแค่เนี้ยเขกนี่พ่อหนูอีกสองอันอะ
ก็เขกหัวโอเค เออ นี่แน่
อย่างนี้เลย
แสดงว่าดื้อ
คำสอนของพ่อแม่ที่หนูเล็กจำได้ตั้งแต่เด็กยันโตมีไหม
แล้วเอามาใช้
พ่อกับแม่ไม่ค่อยจะสอนอะไรเลยค่ะแค่ปฏิบัติตัวให้ลูกเห็นว่าแบบเนี้ยดีแบบนี้ไม่ดี
อย่างเงี้ย
คืออย่างเช่น
อย่างเช่น
ไม่โกงใคร
ใช่ไม่โกงใครแล้วพูดอย่าโกหก
ตั้งใจทำงาน นี่ไง
พ่อแม่จะเกลียดมากคำโกหก
โอเคเราเข้าไปคุยกันในบ้านดีกว่านะคะเรามีเรื่องราวต้องคุยกันอีกเยอะแยะมากมายนะพ่อเนาะเลยวันนี้
ดีฮะ อืม
มา
อ๋อ
ไป อยู่ข้างนอกไปเลยลูก
อ้าวใครปิดไฟ อยู่นี่
อ่ะก็ว่าเอ๊ะทำไมประตูติด
อ๋อพ่ออย่าบังอย่าบัง
เดี๋ยวเราเอาพ่อกับแม่ไปนั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
พ่อกับแม่นั่งก่อน
ไป
นั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปคุย
พ่อกับแม่ไปนั่งโซฟาก่อนนะคะเดี๋ยวเรานะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยตู้อะไรเอ่ย
นี่คือเป็นตู้ของเชอแตม
ตู้โชว์
เชอแตมคุณ
เชอแตม by หนูเล็กนี่คือเป็นที่มาที่ทำให้หนูได้มีบ้าน
อ๋อ
เป็นครีมสบู่มีอะไรบ้างครับ
ใช่ มีสบู่แล้วก็บำรุง whitening อะไรพวก
whitening
แล้วก็พวกสิวอะ
อ๋อ
ค่ะ
ไปติดตามนี่คุณขายตรงไหนอ่ะ
ก็เป็นเชอแตมค่ะเชอแตม by หนูเล็กใน IG ค่ะ
อ๋อไปดูตามใน IG เอา
ติดตามซื้อกันเลย
ไปนั่งคุยกันดีกว่าค่ะทีนี้เราได้คุยกันหลายเรื่องเหมือนกันนะคะถามเรื่องครอบครัวหน่อยนะคะว่าตอนนั้นครอบครัวทำอะไรทำอาชีพ
ไปนั่งไปคุยกับพ่อแม่
พ่อกับแม่ทำนาตั้งแต่เล็กๆเลยตอนเล็กๆเนี่ยคือหนูทำทุกอย่างค่ะพี่เพราะว่าพ่อแม่ที่บ้านเราไม่ได้มีเงินมากก็เลยทำโรงอิฐเข็นรถหนึ่งเนี่ยประมาณก้อนละ5
อ่าฮะ
บาท
ที่เข็นสามล้อที่แบบอย่างเงี้ยเหรอหนัก
รถใหญ่ๆใช่หนักๆแล้วมันจะดำลงข้างหน้ามั่งข้างหลังมั่ง
ๆอ๋อแล้วก็เทไปข้างหน้าหนึ่งเที่ยวได้5
ใช่ค่ะ
บาท
โตขึ้นมาหน่อยก็ไปทำงานพวกโรงงานเพาะเลี้ยงปอกกุ้งปอกปลา
อืม
คือหลังจากที่โรงเรียนปิดเทอมอะไรเงี้ยค่ะ
เลิกเรียน แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจขึ้นมาอยู่กรุงเทพ
หนูจริงๆแล้วหนูจะเรียนสงขลา
อืม
ที่เรียนที่ปวชที่สงขลาปวสที่สงขลาแต่ว่าพ่อแม่เรียนพ่อบอกว่าไม่มีญาติเขาก็เลยบอกให้มาเรียนที่กรุงเทพพอมาเรียนกรุงเทพก็
อ๋อ อืม
เรียนกรุงเทพเพราะเรามีญาติอยู่กรุงเทพเหรอ
รู้สึก พี่มีพี่สาวนี่แหละค่ะ
พี่ๆไง
ที่เขาขึ้นมาเย็บผ้า
พี่พี่อืม
พอมาเรียนกรุงเทพก็รู้สึกว่าไม่ชอบเครียดมากเลยอยากกลับบ้านค่ะพี่เงินก็ไม่มีค่าหออะไรเงี้ยก็ไม่มีก็เลยต้องไปทำงานโลตัสค่ะทำอยู่จนเรียนจบอะค่ะแล้ว
อืม อืม
ก็ไปหาเสื้อผ้ามือสองมาขายบ้าง
พี่เคยได้ยินว่าไม่เคยถึงกับไม่มีเงินซื้อข้าวกินเลยใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นเพื่อนชวนไปกินส้มตำกินอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เราก็บอกเพื่อนว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้าห้องก่อน ลืมหนังสือเอาไว้เดี๋ยวไปเอาหนังสือก่อนแล้วเดี๋ยวตามมาแต่จริงๆแล้วหนูไปกินน้ำ
อืม อืมอืม
ไม่มีเงิน ก็
เป็นอย่างนี้อยู่นานไหมคะ
นานค่ะ
หมายถึงว่าวันหนึ่งกินกินมื้อหนึ่งหรือว่า
งั้นเรากินอะไรอะช่วงนั้นอะ
วันหนึ่งคือกินแค่ตอนเช้า
มื้อเดียว
เอาให้
ใช่บางวันก็กินแค่ตอนเย็นคือข้าวไข่เจียวคิดว่าตอนที่หนูเรียนเนี่ยลำบากที่สุดแหละคือต่ำที่สุดแล้ว
อืม มันคือลำบากสำหรับเราไง
หนูภาวนาว่าอย่าให้หนูได้อยู่ในจุดนั้นอีก
ถึงตรงนี้โอเคเรียนจบละ เราก็เลยเราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงอะคะ
ที่ผ่านแบบจุดลำบากนั้นมาได้เพราะพ่อกับแม่เลยค่ะพี่
อืม
ยังไงครับ
คือเป็นแรงบันดาลใจว่าเราต้องรีบเรียนให้จบแล้วจะกลับไปหาพ่อหาแม่
อ๋อพอเรียนจบก็กลับบ้าน
ใช่เพราะว่า ตอนที่เรียนเนี่ยไม่ค่อยได้กลับ
อืม
มันไม่มีค่ารถมั่งอะไรมั่ง
ไม่มีเงิน
นั่งรถไฟ
อืม
ก็ได้นั่งแค่ครั้งเดียวค่ะหนูไม่ชอบนั่งรถไฟเลยกลัว
อืม
แล้วก็มันอึดอัดแล้วก็อยากจะเก็บเงินนั่งรถทัวร์ไปหาพ่อกับแม่
อืม
ก็เลยไม่ค่อยได้กลับ
แล้วตอนที่คิดถึงพ่อแม่มากๆเลยตอนแบบไม่รู้จะหันไปหาใครไม่เคยเล่าให้ใครฟังเงี้ยทำไงอะตอนนั้นอะ
ทำไง
ก็ได้แต่คุยกับรูปอะค่ะหนูจะติดรูปไว้ที่กระจก
คุยกับ
อ่า
หนูก็จะไปนั่งบอกว่า ก็บอกว่า พอ เหนื่อยจัง อยากกลับบ้าน
อืม
พ่อกับแม่กินข้าวหรือยัง หนูยังไม่ได้กินนะอะไรเงี้ย
โอ้ เราฟังอย่างนี้เราก็รู้สึกดีนะคือเวลาเรา ฟังจากคนที่เขาแบบผ่านจุดนี้มาได้แล้วมีวันนี้ว่าเป็นเด็กด
เวลา หนูไปีทำงานอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะไปยืนอยู่หน้ารั้วหรือยืนเกาะ
อืม ส่ง
เขาบอกว่า ตีสี่ตีห้าเงี้ยเวลาหนูออกไปทำงานเขาก็บอกว่าเมื่อก่อน แม่นกออกไปหา ให้ลูกนกกิน
อาหารของ
อืม
แต่ตอนเนี้ยลูกนกหาออกไปหาให้แม่นกกิน
โอ้
อืม
หนูนี่ปิดกระจกร้องไห้มากสงสารเขา
จริงๆต้องดีใจนะ ต้องร้องไห้เพราะดีใจ
ใช่ดีใจมากกว่าว่าเรามีโอกาสได้ดูแลพ่อแม่น้อยคนนะ
ใช่ อืม
หลายๆคนสมัยนี้โตเท่าหนูเล็กหรือโตกว่าหนูเล็กยังให้พ่อแม่จ่ายเงินให้ทุกบาทแต่พี่เชื่อว่าสิ่งที่หนูเล็กทำตอนนี้มันเป็นบุญกุศลที่ หาที่สุดไม่ได้แล้วล่ะเราได้ดูแลบุพการีของเรา
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปคุยกันแบบอารมณ์ดีๆไปทำเอาของอาหารอะไรทานกันดีกว่าเนาะแล้วก็มาคุยกันถึงเรื่องความรักของ
ดีดี หิวแล้ว
แม่
บ้านนี้
ทำกับข้าวอร่อยมากหนูชอบกินฝีมือแม่เดี๋ยวให้แม่ทำ
แม่ทำอะไรอร่อย
แกงส้ม
แกงส้มเหรอ
แกงส้มอะไรนะ
แกงส้มปลาหม้อกับลูกนาว
อ๋อเดี๋ยวทำไข่เจียวให้กินด้วย
ตอนนี้นะคะเป็นมีผลิตภัณฑ์นะคะจาก New Toplex ค่ะเป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กมอบให้ด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย Enfagrow A+ 360 My Plus
สนับสนุนโดย แบรนด์จูเนียร์
ว้าวว้าวว้าวว้า
มาเลย เมื่อกี้บอกว่าทำแกงส้มอร่อยแม่ทำแกงส้มให้หนูกินใช่ไหม
ว
ค่ะ
ใช่ใช่แม่
เครื่องแกงไหนเครื่องแกง
เครื่องแกงมางั้นเรามาทำไข่เจียวกันด้วยดีกว่าเนอะ
โอ้แกงส้มต้องกินกับไข่เจียว
แม่หนูเนี่ยทำไม่มีรสชาติเผ็ดก็ไม่เผ็ดเปรี้ยวก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเค็มก็ไม่ค่อยเค็มเราจะต้องปรุงกันเอง
แม่อ่านไม่ออกแต่เขียนชื่อเป็น
อ่านไม่ออกแต่เขียนชื่อเป็น
เห็นไหมล่ะโอเคงั้นเรารอสุกด้วยเราไปนั่งชิมกัน
ใช่
ฝีมือแม่
ดีมากไปเราไปจองที่ก่อนเลยครับผม เรียกว่าพ่อแม่คุยกันบ้างไหมครับวันวันหนึ่ง
ปีไม่ได้กิน
คือไม่คุยเลยค่ะก็นั่งสบตาแล้วก็ยิ้มกันไปยิ้มกันมามีความสุขมากค่ะเวลาอยู่อะค่ะเพราะเขานั่งกันอย่างเงี้ย เวลาดูทีวีก็นั่งอย่างเงี้ย
คุณคะเขายิ้มให้กันก็ดีนะแม่เนาะ เห็นไหม
นี่ พ่อตักไข่เจียวให้แม่หน่อย
นี่
เดี๋ยวพูดก่อน
พูดว่า
น้องเนตรค่ะ
เก่งพ่อ
เนี่ย
เขิน
เออกินให้เยอะๆนะ
แม่บอกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กินให้เยอะๆนะคะ
กินมากๆนะคะ
นี่
นี่คือต้นตำรับของแม่ที่หนูชอบมากอะไรอ่ะ
ขนาดพ่อยังสะอื้น
พ่อทำอะไรอร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวจัง
เดี๋ยวภูมิใจไหมคะที่ทำกับข้าวอร่อยแบบนี้
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจค่ะ
ขออนุญาตทานข้าวเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันต่อเนาะเรื่องความรักกันตรงนู้น เมื่อกี้นี้เราได้กินอาหารฝีมือคุณแม่เรียบร้อย
เรียบร้อย
เราเห็นเนี่ยนะ เห็นก็แกล้งพ่อมั่งแกล้งแม่มั่งให้พ่อแกล้งแม่มั่งแล้วนี่ก็มีการรวมหัวกันเหรอคะ
ก็พ่อชอบแกล้งแม่แล้วก็คือให้แม่ร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูก็แกล้งให้แม่
ไหนไหนลองทำให้ดูสิ
I wonder way
วันดูเว
แหละหน้าเรานี่แหละหน้าเราต้องเอาสีหน้าด้วยเอาแบบ acting ด้วย I wonder way
วันดูเว
I wonder way my love
วันดูเวมาเลย
อ้าวแล้วมีให้เล่นละครอะไรด้วยเหรอคะ
มีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเนตรค่ะ
หนูชื่อเนตรค่ะ
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมาก
อยากบอกรักผัว
อยากบอกรักผัว
จริงเมื่อกี้ต้องบอกว่าความสามารถเยอะที่เมื่อกี้บอกว่าเล่นกีตาร์ได้อยู่กองถ่ายเขาหิ้วกีตาร์ไปนะเล่นกีตาร์ไปแซวอะไรไปวันนี้มาขอดูหน่อยสิ ขอดู
นี่
Present day I de wayo I for you know I can silent don't mind style
ภาษาอะไรของมัน
Birenden la
อะไรอะเธอ
พี่เป็นอะไรไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษอะสิ
ไอ้ที่พ่อแม่ส่งไปเป็น10 กว่าปีส่งไปเรียนไหนวะ
เห็นอย่างนี้เนี่ยแฟนรักนะจ๊ะคุณ
ว้าวว้าวว้าว
แฟนรักแฟนหลง
โอ้ย
ตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเขาคงมาจีบ แต่ที่จริงๆคือไปบนใช่ป่ะ
<laughs> ไปขอเรื่องงานแล้วก็แค่พูดเปรยๆว่าขอให้เจอคนดีๆไม่เจ้าชู้ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่ขี้โกหกอะไรอย่างนี้
แต่สรุป
พอไหว้เสร็จแล้วเจอเหรอ
สรุปได้อย่างนั้นเลย
ไม่ได้เลย <laughs> ได้แบบนั้นเลยค่ะ
จริงป่ะ
ได้แบบนั้นเลย
โชคดีมากเนาะนี่คบกันมานานยังคะ
ประมาณจะ8 ปีแล้วมั้งคะ
ประทับใจเขาตรงไหนบ้าง
ก็ประทับใจเขาทุกตรงเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่เริ่มคบมาก็ทุกอย่างเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมดูแลก็ดูแลเหมือนเดิมค่ะไม่เคยโกหกแล้วก็พูดอะไรก็จริงใจแล้วก็จิตใจเขาดีมากๆเลยค่ะ
นี่ต้องบอกว่าวันนี้นะคะหนูเล็กก็มี อะไรมาให้คุณพ่อแม่
คือจริงๆแล้วเพิ่งซื้อต่างหูเพชรให้ แล้วก็เพิ่งที่จะเปลี่ยนแหวนให้อะไรเงี้ย แหวนนี่เมื่อก่อนใส่แหวนอันเล็ก แฟนเขาซื้อให้เขาไม่ยอมเปลี่ยนเลยแฟนเขาซื้อให้เขาภูมิใจมากเพราะเขาไม่เคยใส่ทอง
วันนี้มี
วันนี้ จริงๆแล้วหนูแต่งเพลงให้แม่ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะคือเวลาค่ำๆเนี่ยดึกๆคิดถึงพ่อแม่เวลาเขาไม่อยู่เวลาเขากลับใต้ก็จะแต่งเพลงไว้ให้คืนนี้มันเหงาจัง ฉันนั่งอยู่เพียงคนเดียว สายลมมันเหงาจริงเชียว นั่งคนเดียวไม่มีใคร คิดถึงแต่พ่อแม่ คิดถึงสุดหัวใจ คิดถึงจนทนไม่ไหว เจ็บหัวใจจังแม่เออ ป่านนี้แม่ทำอะไร กินข้าวแล้วไหม อาบน้ำหรือยัง นั่งรอเวลา หวังว่าจะมีวันว่าง จะลงไปหาแม่บ้าง นั่งรถรางไปหาแม่ แม่รอลูกไม่นาน จะกลับบ้านไปหาแม่ ไปกอดไปหอมให้แล ให้คนแค่แค่ อิจฉาแม่เลย จบแล้ว
โอ้น่ารักจังเลย
นี่
อันนี้เราแต่งตอน
แต่งตอนตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยตอนแรกอะแต่งไม่จบค่ะเพราะว่าแต่งแล้วร้องแต่งแล้วร้อง
อยู่ เมื่อกี้นี้แอบบอกได้ไหมคะ <laughs> ตอนก่อนเข้ารายการนะเขาก็แบบเอา จดเนื้ออีกทีอันไหนซ้อมอีกทีจดเนื้อ
ใช่
แค่เขานึกขึ้นมาเขาก็ร้องไห้แล้วนะ
นี่เมื่อกี้นี่กั้นเอาไว้อยู่กั้นเอาไว้อยู่ <laughs> เพราะว่าเวลาซ้อมเพลงนี้ แต่งเพลงนี้แต่น้ำตาจะไหลตลอดเพราะว่าเราคิดถึงเขาจริงๆ
อืม
คิดจริงๆ
อะไร
อืม
เราได้ฟังทุกเรื่องนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเนาะจนถึงการมีบ้านหลังใหญ่โตวันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจได้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความรักของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะที่เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ ขอบคุณมากๆเลยที่มานั่งเล่าเรื่องดีๆให้พวกเราฟัง
ครับ แล้วก็ธรรมเนียมของรายการเราอยากจะให้บ้านนี้แสดงความรักให้ดูสักนิดหนึ่ง
แสดงความรักใช่ ใช่ค่ะ คุณ
ครับผมปกติ
พ่
ปกติ
อไม่เคยหอมแม่เลยอยากให้พ่อหอมแม่
ทีนี้แหละจูบแม่ให้ดูหน่อยครับผมโอ้เช็ดปากเลย
โอ้โหเจ็บปากเลย
โอ้ยนี่เช็ดปากเลยบอกให้จูบ ไป
หอมทีนึง
โอ้โห
อ้าวนี่เห็นไหมก็ไม่ถูกกัน พ่อชอบเอาลิ้นมาแหย่แก้ม
ชอบแกล้ง
ใช่เหม็นน้ำลายแม่บอก
กอดกัน3คนพ่อแม่
โอ้โห
เอ้
ลูก
โอ้โห
ย
โอ้โห
หนูเล็กอยู่ตรงกลางหนูเล็กกอดตรงกลางปั๊บปกติ
กอดกัน3 คนพ่อแม่ลูก
หนูเล็กกอดยังไงปึ๊บ อันนี้ท่าล็อกคอครับผมถูกต้องปั๊บ
เอาล่ะวันนี้นะคะเรามีของมอบให้ด้วย
แล้ววันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์จากแบรนด์จูเนียร์มอบให้ด้วย
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะคะโอวัลตินค่ะฟูจิโกะค่ะแล้วก็แบรนด์จูเนียร์ค่ะ
ครับผมส่วนวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมครับกลับมาพบกับพวกเราได้ในรายการแก๊งรักเด็กทุกวันพุธเวลาบ่าย 3:30 นวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ